สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิเดี๋ยวเราจะทำการย้ายแคร่นะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่มันตรงนั้นมันมันมันไม่ค่อยไอ้นี่นะท่านเดี๋ยวเอาเอาแคร่เอาเอานี่ตรงนี้ตรงลังเนี่ยเดี๋ยวเอาลังนี่ออก เดี๋ยววันนี้จะทยอยเอาของกลับ
อะไรสิอินกาฮีดึกแกไหนอะไรอีกอะไรออนตะบูตะกี้
เออ เออเดี๋ยวลังนี่อาจจะเอากลับเลยวันนี้
เอียงเอียง
อืม
ก็เลยแบบเล่นนะเล่นเล่นนะอุ้ย
เอาเดี๋ยวย้ายนะท่าน เอาเอาตู้นี้ออกไปโน่นแหละ เตรียมเอาขึ้นรถ
พูดนะนะสิเอ้ย
เออเราตาก็ตาตาพูดภาษา
ทุเรียนทำไมนี่
คุณแม่ฮะมาลาก ลากไปหาซาเล้งไปอืมเดี๋ยวเราลากไป ไปบนซาเล้งเลยเราเอากลับวันนี้
หมอ
เอาไป
โย่
โอ้คุณแม่นี่ลากคนเดียวก็ไม่ไม่ลากได้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไปเฮ้ยเราลากอันนี้นะมาเฮาเลยอ่ะพ่อไป ยกแข นี่นะท่านบ้านหลังนี้มีคนแคร์ไป เร็ว
นุดิอันนู้นอันนู้นมันมาเพิ่ม
ฮะ ไม่ถึง โอ้คุณบาเห็ดบอกว่า <laughs> โอ
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะตา
้ เออ
เจ็บแข้วนะ
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอน
พ่อ
จะย้ายกองบัญชาการมาใกล้ๆ มาตรงนี้
เย็นขนาดไหนเนาะก็มันนะเจ๊ทุ่มมัน
เออ โอ้ เตียงถ้าทำใหญ่กว่านี้ยกไม่ไหวได้พี่น้องเลย
โอ้ยระวังต้องงง
ห้าฟุตนี่ก็สุดยอดแล้ว
พอพอสปอร์ตตู้ลูกลูก เออมันพูดบ่
พอดีเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ทีนี้นะ
พอดีเนาะ
เออ
เอาละทีนี้มองนอนคักขนาดเลย
แม่ซี่ได้
นอนมัดมือเลยพี่น้องเอ้ย
มันซี่ก็อยู่ในปุกเบื้องได้ค่ะเว้ย
นี่ทุกท่าน
เออ
วางแคร่ไว้ตรงนี้ตอนบ่ายมันจะมีร่มไม้ตัวนี้มาประกบตรงนี้พอดี นี่สาเหตุที่ผม ไม่เปิดประตูนะ นี่ทุกท่านสาเหตุที่ผมพาทำประตูตัวนี้เนี่ยเปิดออกมาด้านนี้เพื่อที่จะเอาแคร่ตัวนี้เนี่ยไว้นี้ เออเพราะช่วงบ่ายมันจะมีร่มตรงนู้น อ่ะร่ม นี่ร่มไม้ตัวนี้เนี่ยมาตรงนี้พอดี มันจะไม่ได้โดนแดดส่องตรงนี้นะจุดนี้นี่ อ่าจุดหน้าบ้านเนี่ยจะไม่โดนแดดส่องแต่ว่าแถวๆนี้โดนแดดส่อง นะ บ่ายสามเนี่ยแดดจะส่องไปถึงโน่นเลย อ่ะแต่ว่าตรงนี้ไม่ไม่มีแดด เออ
แม่ซี่วางวานแล้วเนาะเบจะบินไปขับ
โอ้แจ๋วพี่น้องเอ้ยเตียงคักขนาดเลยบัดนี้ เอานอนบัดนี้มืดมือ
นอนดู
เออ
นอนลง
นอนเต็มที่ขี้เต็มส้วม อืม อ่ะโอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ